พี่เบนครับตอนนี้ผมเข้าใจแล้วที่พี่เคยบอกว่าสปริง Raw Vintage มันนิ่ม แล้วมันจะเอาเด้งเด้งเสียงไม่ลอยมันทำไม่ได้ และสปริง Relic ของพี่เสียงสุดยอดมากครับผมใครแนะนำเรื่องนี้หน่อยครับผม ขอคำแนะนำเรื่องนี้หน่อยครับผม คือมันอย่างนี้คืออ่า คืออ่า คือคือคือเวลาเราเราเวลาเราต้องการความเด้งเนี่ยคือจริงๆจุดไอ้คำว่าเด้งอะมันมันมันหลายปัจจัยว่ะ มันอยู่ที่วิธีการเล่นด้วยมันอยู่ที่ อ่าอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างนะแต่ว่าแต่ว่าหลักหลักหลักการมันเนี่ยเฮ้ย จอยอไลฟ์อยู่ <laughs> ก็หลักการมันก็คือถ้าอาสาพูดถึงสปริงเฉยๆนะถ้าเกิดว่าสปริงเนี่ย มันนิ่มมากเกินไปเนี่ย เวลาเราดึงสายอะ แล้วมันคืนตัวมันไม่ดึงดึงดึงมันไม่คมนึกออกปะมันไม่ตึงอ่ะมันไม่ถูกตึงอ่ะมันก็จะงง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 เงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่ามันนิ่งมันก็ต้องป๊อกแป้งแป้งมันจะกังวานพอมันกังวานมันคมมันก็มันก็มีโอกาสที่จะเด้งได้มันก็เสียงมันจะคมชัดก็คือเด้งนั่นแหละเออนั่นก็คืออันนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเสียงไม่คมมันก็จะลอยๆเสียงเสียงของหางของหัวมันก็จะไม่มีมันก็จะบุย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 เสียงก็จะไม่เด้งหลักการมันคือลักษณะแค่นั้นเองแต่ว่าทีเนี้ยไอ้สปริงเนี่ยข้อข้อดีของของมันในพวก Raw Vintage หรือว่าจะแฮมหมูแฮมหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเขาดีไซน์มาเพื่อให้เปลี่ยนแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มสายมันนิ่มโดยที่เราไม่ต้องเซตจริงๆแล้วมันเซตได้หมดแหละ อ่าแต่ว่าพอใส่แล้วมันจะดูพรีเมียมมันทำให้กีตาร์เรามันแบบดูแบบ มันดูแบบนิ่มมันดูอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันคือจริงๆก็แค่ขันไขต่อไขถอยลงมามันก็ได้แล้วนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอ่าถึงใส่เปลี่ยนสปริงแต่ว่าแน่นอน feeling feeling ก็เปลี่ยนแหละ เออแต่ว่าแค่ว่าพอคำว่า Raw Vintage ปุ๊บมันเราจะคิดว่ามันวินเทจไง ใช่ไหมวินเทจมันมันไม่ได้วินเทจอ่ะเออซามันมันไม่ได้วินเทจอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันตรงกันข้ามกับ กับเรื่องเสียงอ่ะอ่าเหมือนเหมือนเสียงที่มันที่มันให้อะไรเงี้ยอ่าก็เหมือน Fender Blue Junior เงี้ย มัน Blue Junior อู้ Blue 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 แต่มันไม่ได้ Blue Junior มันไม่ Blue ไงเออมันคือลักษณะอย่างนั้นอ่ะคล้ายๆกัน นะ ส่วนไอ้สปริง Relic เนี่ยมันก็คือมันก็คือสปริงที่มันมีสนิมอะพูดง่ายๆแต่ว่าสนิมมันไม่ได้ไปกินตัวตัวไอ้ตัวนี่นะตัวไอ้ตัวสปริงเพราะถ้าสนิมเป็นตัวสปริงมันก็ไม่ยืดหยุ่นนะใช่ไหมแต่อันนี้มันคือสนิมมันมันเกาะอยู่ข้างข้อข้างนอกรอบๆก็คือจำลองมันให้เหมือนกีตาร์เก่าอะที่ที่สปริงมันเริ่มมีความดำๆมันก็จะ soft มันก็จะ soft ความความใสลงอ่ะให้มันหัวมันทู่แล้วก็สากขึ้นมันจะหนามีความเป็นปื้นๆอะไรเงี้ย ลักษณะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ว่าทำไมถึงอันนี้ส่วนสปริงที่ผมใช้มันก็จะเป็นสปริงที่มีความแบบ อ่ามีความ มีความตึงประมาณนึงอ่ะอ่ามันมีความตึงประมาณนึงแล้วก็จะมีความกังวานกังวานใสอยู่ ลักษณะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันมันเลยดีกว่าปกติ คือหมายถึงว่าสปริง คืออย่างนี้สปริงอ่ะมันมันเป็นตัวอั้นรุ่นเหมือนกัน ตัวอั้นรุ่นหมายถึงว่าในในกีตาร์แต่ละรูปแบบ แต่ละแบบมันก็จะให้สปริงที่มันอั้นรุ่นออกมา คือคือคือแบรนด์กีตาร์เขาไม่ได้มีอะไรมาก เขามี product หลายอันใช่ไหมฉะนั้นเขาต้องซอยย่อยยังไงให้ให้ให้กีตาร์แต่ละรุ่นเสียงมันต่างชั้นกันอ่ะ อ่าแล้วสปริงมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในการอั้นรุ่นให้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 อ่า ให้เสียงมัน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 ต่างชั้นกันนะแต่ว่าแน่นอนไม่ใช่สปริงอย่างเดียว มันเรื่องของเป็นบล็อก บล็อกหย่องด้วย saddle อะไรทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นหมดแล้วมันก็จะถอดถอยถอยถอยลงมาถอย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 ลงมา ทำให้รู้สึกว่ากีตาร์ตัวเนี้ยมันด้อยกว่ากีตาร์ที่แพงกว่าลักษณะมันเป็นอย่างนี้ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรเลย แต่แค่ว่าเรามักจะเล่นเดิมๆแล้วเราไม่ทำอะไรกับมัน แล้วเราแล้วเราซื้อรุ่นไม่สูงปุ๊บมันก็ได้ถูกของที่มันถูกอั้นรุ่นไว้